เฮ้ยเฮ้ยดูอะไรกันน่ะ ไปเลยโอเค หยุดไร้สาระสักที วันนี้เนี่ยจะมาบอกว่าผมได้เมล็ดใหม่สักที โอ้ my god เมล็ดนี้แพงกว่าโบบะซอมอีกนะ ที่เห็นเขาเล่าลือกันมา หรือเปล่า ไม่รู้แต่วันนี้เราจะมาปลูกให้ทุกคนดู และลองทำผลใหญ่ด้วยแมวมูลที่โดนแก้ nerf แล้วเรียบร้อย มีใครคุยกับกูหรือเปล่า โอเค แต่ไม่เป็นไร บอกเลยคลิปนี้ว่าทั้งใหญ่ราคาแพงแน่นอน จะเป็นยังไงล่ะก็ ไปดูกันเลย <laughs> เอายังไม่ไปกันอีกเหรอ ไปดิ เออฮันแน่ รู้นะว่ากำลังมองหาสัตว์เลี้ยงอยู่นะ ผมขอแนะนำร้านนี้เลย ddeed shop ddeed shop ขายสัตว์เลี้ยงราคาถูก ขายไก่เงิน ไก่เมล็ด ไก่ผล และรับฟาร์ม เอ เอฟ เค มีบริการกดเกมพาสและมีบริการเติม Robux ด้วยนะ หากใครสนใจแล้วก็ลิงก์ใต้คลิปเลย เฮ้ยโยกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน เป็นยังไงบ้างทุกคน เออ ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ป่วยกระทันหันนะ แล้วตอนนี้ก็หายแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวช่วงนี้จะกลับมาลงคลิปแบบเรื่อยๆนะทุกคน คือจะลงถี่ๆเลยนะ ก่อนหน้านี้คือหยุดทำคลิปไปหลายวันอยู่นะ เพราะว่าผมได้ป่วยนะ แต่ว่าตอนนี้ก็หายแล้วเรียบร้อย ก็สามารถทำคลิปได้ปกติแล้ว แล้วก็จะกลับมาทำมากกว่าเดิมด้วย โอเค ส่วนคลิปในวันนี้อย่างที่เราได้บอกไว้ข้างต้นก็คือ เราจะมาทำอันนี้ ต้นใหม่ใน Grow a Garden ที่เขาล่ำลือกันว่าแพงกว่า Bone Blossom นั่นเอง ซึ่งมันสามารถหาได้อยู่นะทุกคนตอนนี้ มันหายากมากเลย คือหามาทั้งคืนกว่าจะได้เนี่ย แต่ก่อนหน้านี้นะทุกคนเหมือนผมเห็นเขาบอกว่าแมวมูลเนี่ยไม่สามารถ มันทำได้แหละ ไม่ใช่ว่าไม่สามารถ มันทำได้ แต่ว่า bug นะทุกคนคือมันไม่สามารถ stack กันได้นะ ไม่รู้ว่า bug หรือว่า nerf นะ แต่ว่าตอนนี้สามารถ stack กันได้ปกติแล้ว เย้ แต่ก่อนหน้านี้ stack กันไม่ได้เลยทุกคน ก่อนหน้านี้คือต้องใช้เห็ดนะ แต่ตอนนี้เราสามารถใช้แมวมูลกับแมวส้มหรืออะไรก็ได้ที่เป็นแมวนะ โอเค เราจะมาดูกันว่าร้านค้า เฮ้ย เฮ้ย ว้าว coconut ขายตามหามาตั้งนาน โอ้ my god ทุกคน แต่ว่าทำไมซื้อไม่ได้วะ เดี๋ยวหน้าเหรียญตาผมก็มีอยู่ทำไมผมซื้อไม่ได้วะ เรามาสนใจอันนี้เราก่อนดีกว่า โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะใช้สูตรเดิมเลยนะ สูตรแมวมูล rainbow นะ สูตรดั้งเดิมมาทำอันนี้ให้มันใหญ่นะทุกคน ใช้มาตั้งแต่ก่อนการโบราณมาแล้วนะสูตรนี้ อืม แล้วก็ใช้คู่กับกบ กบยักษ์ เออ กบยักษ์ กบยักษ์ สิบห้าวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วเราก็วางกบเลย เราจะไม่ใช้สปริงเกอร์เลยนะทุกคนคลิปนี้นะมันเปลืองนะทุกคนเราก็จะทำการไม่ใช้สปริงเกอร์เลยนะตัดปัญหาไปเลยนี่กบยักษ์มาแล้วโอเควางไประหว่างนี้เราก็รอรอแมวมันนอนเราเก็บก่อนดีกว่าอุปกรณ์ครบหรือเปล่ามาดูกันที่เก็บแบบรวดเดียวมาเลยมาแมวนอนแล้วหรือยังจังหวะนี้ โอเคเราก็ทำการเก็บมาหมดแล้วแมวนอนแต่ว่าไม่สวยเท่าไหร่วางไปเลยตรงนี้โอเคทุกคนเราก็รอกบมาพ่นนะเราจะมาดูกันว่าเราจะได้ใหญ่แค่ไหนนะฮึบโอ้โหทุกคน เฮ้ยโอเคอยู่นั่นเนี่ยมาดูน้ำหนักกันดูน้ำหนักกันดูน้ำหนักกันเราจะมาดูน้ำหนักกันนะว่าเท่าไหร่โอ้โหยี่สิบสองโลอ่ะทุกคนเฮ้ยไม่แย่ว่ะไม่แย่น้ำหนักไม่แย่เลยนะเดี๋ยวเราจะมาดูราคากันนะทุกคนว่าราคามันจะเท่าไหร่กันนะยี่สิบสามล้านเหรอโอ้โห กิโลละล้านปะเนี่ย เฮ้ยไม่ได้แย่นะทุกคนแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแพงกว่า Bone Blossom หรือเปล่าเห็นเขาบอกว่ามันแพงกว่า Bone Blossom นะแต่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันแพงกว่า Bone Blossom หรือเปล่านะแต่เท่าที่ลองดูเนี่ยเหมือนมันจะราคาใกล้เคียงกันมากเลยนะทุกคนผมไม่รู้หรอกว่ามันแพงกว่าหรือเปล่าแต่เท่าที่ลองดูเนี่ยราคามันใกล้เคียงกันมากเลยนะใกล้เคียงมากโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะว่าแมวมันจะนอนตอนไหนนะเหลืออีกสิบวิสิบวิอันนี้มันเป็นกบสิบห้าวินะทุกคนแป๊บเดียวมันก็พ่นแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแมวมันจะนอนกี่ตัวนะในรอบนี้เดี๋ยวผมเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนดีกว่ากบมันจะไปพ่นใส่ตรงนี้โอเคเคลียร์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 โอ้โหแมวนอนสามตัวสี่ตัวทุกคนตรงนี้ได้อยู่ปุ๊บโอ้โหใหญ่อยู่นะแต่ว่ามันไม่ได้ติดยักษ์นะทุกคนถ้าติดยักษ์ผมการันตีเลยว่ามันจะใหญ่กว่านี้อย่างแน่นอนแล้วก็ใหญ่มากๆด้วยโอ้โห my god โอ้โหนี่ก็ใหญ่ไม่ใช่ย่อยนะเนี่ยกี่กิโลวะเนี่ยแต่ก็ไม่ใช่ย่อยอ่ะมาอีกแล้วแต่ว่านี้อันนี้เล็กนะแมวลูกก่อนอันนี้เล็กเก็บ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 ให้หมดเลยเก็บให้หมดเลยคลิปนี้จะจบก็ต่อเมื่อเราได้อันใหญ่อันยักษ์นะทุกคนพอได้อันใหญ่อันยักษ์ปุ๊บเราจะจบคลิปทันทีเลยนะโอเคขายไปโอ้โหพันกว่าล้าน พันกว่าล้านเลยนี่พันกว่าล้านโอเคไม่เป็นไรเราจะมารอดูต่อว่าแมวจะนอนกี่ตัวนะทุกคนผมอยากให้แมวนอนอย่างต่ำสักห้าตัวทุกคนนั่นคืออย่างต่ำที่ผมอยากให้มันนอนนะโอเคกบมันก็พ่นรัวๆเลยนะจังหวะนี้กบแม่งสิบห้าวิแมวห้าสิบวิโอ้ my god ต่างกันคนละโยชน์เลยอะแต่ไม่เป็นไรเราจะมาดูกันว่ามันจะใหญ่แค่ไหนกันเชียร์แล้วเราจะมาเทียบกับ Bone Blossom ข้างๆนี่เลยนะทุกคนเออว่ะมันอยู่ใกล้ๆกันเลยดีกว่าโอ้โหแล้วแมวนอนเยอะด้วยตานี้นี่ทุกคนผมมี Bone Blossom ที่ขนาดพอๆกันเลยนะถ้าเกิดอันนี้มันติดใหญ่นะทุกคนขนาดน่าจะพอๆกันเลยนะโอเคมาดูกันเหลืออีกสอง หนึ่งไปฮึบ อือหือก็ถือว่าใหญ่นะทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้ติดยักษ์นะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันนะว่าถ้าเกิดเราได้ผลใหม่ในกิจกรรมนี้นะเป็นผลที่แพงที่สุดในกิจกรรมนี้นะเราจะมาดูกันนะว่าถ้าเกิดมันได้ขนาดพอๆกันกับ Bone Blossom เนี่ยราคามันจะเท่าไหร่กันนะทุกคน อันนี้ Bone Blossom ประมาณร้อยกว่าโลนะร้อยเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ประมาณร้อยร้อยห้าสิบได้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าราคามันจะเท่าไหร่กันนะเออขอน้ำหนักใกล้เคียงกันก็พอนะทุกคน พอน้ำหนักใกล้เคียงกันเราก็จะมาเปรียบเทียบกันได้นะ โอเคนะทุกคน แมวก็จะนอนแล้ว โอเค กบพ่นแล้วทุกคน อึ๊บ โอ้โห นี่ติดใหญ่นะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะทุกคน โอ้ my god เราต้องเช็คราคาแล้วว่ามันเท่าไหร่ โอ้โหทุกคน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้าน ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ แต่ว่าผมว่ามันใหญ่ได้มากกว่านี้นะ อันนี้มันแมวนอนไม่กี่ตัวเองอะเดี๋ยวผมดู Bone Blossom Bone Blossom โอ้ยทุกคนอันนี้มันติดสถานะ silver นะ เราก็ไม่รู้ว่า ขนาดมันจะต่างกันเยอะขนาดไหนนะ เมื่อกี้มันเท่าไหร่นะ กี่กิโลวะ อืมหกสิบสองโลนะทุกคน แต่ว่า Bone Blossom เนี่ยโอ้โห กิโลมันเยอะกว่าแน่ๆเลยนะ มันติด silver อะ silver คูณห้าน่าจะคูณห้านะ โอเค แต่ว่ายังเทียบไม่ได้นะ ตอนนี้ยังเทียบไม่ได้นะราคา เพราะว่าขนาดมันยังไม่ใหญ่มากนะทุกคน เราต้องมารอดูว่าถ้าเกิดได้ใหญ่กว่าเนี่ย หรือว่าใหญ่เท่ากันเนี่ย ราคามันจะขนาดไหนนะทุกคน ผมว่ามันอาจจะพอๆกันเลยมั้ง Bone Blossom มันหายากเหมือนกันนะทุกคน ผมว่าราคาน่าจะพอๆกันแหละมั้ง มันจะมาแพงกว่า Bone Blossom ได้ยังไงวะ ใช่ไหมทุกคน เออ Bone Blossom นี่อันดับหนึ่งอยู่แล้ว มันจะมาแพงกว่า Bone Blossom ฉันได้ไงวะ แต่ก็จะมาดูกันว่าต้นใหม่ที่เขาล่ำลือกันว่ามันแพงกว่า Bone Blossom เนี่ย มันจะแพงกว่าจริงหรือเปล่า โอเค แมวนอนแล้วสามตัวนะ รอบนี้สี่ตัวห้าตัวเราก็จะรอกบพ่นหกตัวนะทุกคน โอเค ติดใหญ่มาฮึบโอ้โหใหญ่ยักษ์นะทุกคน แต่ว่ายังไม่ติดใหญ่นะ ถ้าติดใหญ่การันตีเลยว่ามันจะใหญ่มากๆ ใหญ่แบบใหญ่มากๆ ร้านค้า ร้านค้าฤดูร้อน โอเค เราจะทำไปเรื่อยๆทุกคน ตอนนี้ก็ใหญ่สุดที่มีอยู่ในตัวก็สามสิบหกกิโล เอ้ยสามสิบเก้ากิโลทุกคน ที่ใหญ่ที่สุดนะ เมื่อกี้ได้ขายไปแล้วนะหกสิบโลนะ เดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นกันว่ามันจะใหญ่แค่ไหนกันเชียวนะทุกคน ผมทำกี่รอบวะ เดี๋ยวผมดูก่อน โอ้หกสิบห้ารอบเลยนะทุกคน ก็ทำทั้งคืนอะทำทั้งคืนกว่าจะได้ ได้รอบที่หกสิบห้าพอดีเลยนะทุกคน คือนานมาก โอ้โห แล้วทุกคนเนี่ยทำกันนานหรือเปล่านะ อยากรู้เหมือนกัน เออ มันทำนานหรือเปล่าทุกคน ทุกคนอาจจะทำแป๊บเดียวนะ แต่ว่าผมอาจจะโชคร้ายก็ได้นะ ตั้งหกสิบห้าครั้ง บางคนทำทีเดียวก็ได้แล้ว ผมตั้งหกสิบห้า โอ้ my god แต่ทีเดียวมันก็เกินไปนะทุกคน เออ นั่นคือคนโชคดีนะ ทีเดียวคือคนโชคดีมากๆเลยนะ อันนี้คือหกสิบห้าครั้งกว่าจะได้ ก็ถือว่าเร็วอยู่นะทุกคน บางคนก็ร้อยกว่าครั้งยังไม่ได้เลย บางคนสองร้อยครั้งก็ยังไม่ได้ หกสิบห้าครั้งก็ถือว่ากลางๆนะทุกคน ไม่ได้เร็วมากแล้วก็ไม่ได้ช้ามากนะ โอ้มันไม่ได้ใหญ่มากเลยทุกคน โอกาสติดยักษ์มันประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะ ผลอันนี้นะ โอเคทุกคน จังหวะนี้เราก็จะรอไปเรื่อยๆนะ อืม Bone Blossom ผมมันติดสถานะ silver ดิ มันคูณห้า แสดงว่าอันนี้ถ้าเกิดโตมามันต้องราคาแพงกว่าหนึ่งร้อยหกสิบล้านนะทุกคนถึงจะแพงกว่า เออ ถ้าเกิดติดใหญ่แล้วราคาแพงแพงกว่าไอ้ Bone Blossom เนี่ย ราคามันต้องหกร้อยล้าน เออ หกร้อยล้าน หกร้อยล้าน ใช่ใช่ทุกคน ราคาต้องหกร้อยล้านนะ แบบไม่ติดอะไรเลยนะ ถึงจะแพงกว่า Bone Blossom นะทุกคน หมายถึงแพงกว่า Bone Blossom ที่ผมทำนะ อันนี้นะ อ่า แพงกว่าแน่ๆแหละ เออ สามตัว มาหน่อย มาหน่อย อึ๊บ มันออกกี่ผลว่าครั้งหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้โห หกอันเลย แล้วโอกาสติดยักษ์ตั้ง สองเปอร์เซ็นต์ อุ้ยเยอะนะทุกคน เยอะ เยอะมาก ต้นนี้ดี นี่ถ้าแพงกว่า Bone Blossom นี่ โอ้โห มันจะทำลายประวัติศาสตร์โลกเลยนะเนี่ย แต่ในใจผมนะ ผมคิดไว้ว่ามันอาจจะพอๆกันแหละทุกคน มันอาจจะต่างกันไม่มากหรอกนะ ผมคิดว่ามันไม่น่าแพงกว่า Bone Blossom หรอก แต่คิดว่าราคามันน่าจะพอๆกันนะ คิดว่านะ คิดว่าเรายังเทียบอะไรไม่ได้ Bone Blossom อันนี้ผมทำประมาณสองชั่วโมง แต่อันนี้ถ้าเกิดทำเร็วกว่า หรือว่าได้ขนาดใหญ่กว่า ก็ถือว่าอันนี้แพงกว่า Bone Blossom นะเนี่ย แต่ซึ่งแน่นอนครับทุกคน ในณตอนนี้เนี่ย Bone Blossom ก็แพงที่สุดนะ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแพงกว่า Bone Blossom หรือเปล่า มันเป็นคำล่ำลือ หรือว่ามันเป็นจริงนะทุกคน เออ มันก็อาจจะแพงกว่าจริงๆก็ได้ เราก็ไม่รู้นะทุกคน เพราะว่าผมก็เพิ่งได้มานะทุกคน สดๆร้อนๆเลย มาอีกแล้ว โอ้โห อันนี้อันเล็กนะทุกคน เพราะว่าแมวลุกก่อนนะ อันนี้แมวลุกก่อนเลยได้อันเล็กนะ เราจะได้ใหญ่ตอนที่รอบที่เท่าไหร่เนี่ย รอมานานแล้วเนี่ยอยากจะได้จริงๆเลย จะได้เทียบกันเลยว่าอันไหนมันแพงกว่ากันระหว่าง Bone Blossom กับเมล็ดใหม่ในกิจกรรมนี้นะ แล้วก็จะมาดูกันว่ามันได้ใหญ่ขึ้น โอ้ my god ถือว่าใหญ่อยู่นะทุกคน แต่ว่ามันยังไม่ติดยักษ์นะเนี่ย โอ้ สามสิบสองกิโลกรัมว่ะ อืม ให้แมวบ้าง ให้แมว ให้แมว โอ้ แมวดีกว่า ไม่ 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 เผื่อมันมีบั๊กมานะทุกคน จะได้ไม่ต้องรอหลอดอาหารแมวหมดนะ โอเคครับทุกคน นาทีนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะ ขอแมวนอนเยอะๆก็พอ แมวนอนเยอะๆแล้วก็ติดใหญ่ ขนาดมันเนี่ย แน่นอนครับว่ามันไม่ใหญ่เท่า Bone Blossom อยู่แล้ว แต่ว่าน้ำหนักเนี่ย คือน้ำหนักอาจจะมากกว่า แต่ขนาดมันไม่เท่าอยู่แล้ว Bone Blossom เนี่ยขนาดมันใหญ่กว่าอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกันแบบประมาณว่าน้ำหนักเท่ากัน แต่ Bone Blossom ขนาดมันก็ใหญ่กว่าอยู่ดีทุกคน สมมติ Bone Blossom น้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบกิโล ไอ้ต้นไอ้เนี่ยต้นใหม่เนี่ยหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบกิโล แต่ว่าขนาดเนี่ย Bone Blossom ก็ใหญ่กว่า แน่นอนอ่ะ Bone Blossom ใหญ่กว่าแน่นอน โอ้โห โอ้โห ตกใจหมดเลยทุกคน เมื่อกี้ตกใจหมดเลย โอ้โห my god โอ้ my god โอ้ my god โอเค เดี๋ยวไปดูราคาก่อน ราคาเท่าไหร่ โอ้ย เจ็ดสิบสองกิโลเลยเหรอ ฮึบ อือหือ สองร้อยห้าสิบล้าน โคตรแพง อู้ เมื่อกี้ผมตกใจหมดเลยนะ มันพุ่งออกมา ตกใจหมดเลยอ่ะ โอ้โห โอเคครับทุกคน เอาเป็นว่าผมขอทำการสรุปเลยละกันนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป คืออย่างนี้ฮะ คืออย่างนี้ฮะ ผมได้ทำการลองทำผลใหม่ละ ราคามันยังสูสีกันอยู่ แต่ว่ายังมองยังยังดูไม่ได้ว่า ราคาอันไหนแพงกว่ากัน แต่ตอนเนี้ยความคิดผมคือ ราคามันยังสูสีกันอยู่นะ อ่า เดี๋ยวคลิปหน้าทุกคน ผมจะมาทำผลเจ้านี่แหละ อันใหญ่แบบใหญ่มากๆ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูทุกคนว่ามันจะได้ใหญ่แค่ไหน เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูด้วย ว่ามันจะได้ใหญ่แค่ไหน ผมว่าอย่างต่ำต้องมีสามร้อยโล มันจะใหญ่มากๆ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายทุกคนดูว่ามันจะได้ใหญ่แค่ไหนนะทุกคน แล้วเราจะมาเปรียบเทียบกันเลยว่า ระหว่างผลอันนี้เนี่ยกับโบมาซ่อมเนี่ยอันไหนมันแพงกว่ากัน แต่อย่าลืมนะทุกคนก่อนที่กิจกรรมจะหมด ทุกคนต้องรีบทำกิจกรรมเก็บผลนี้ไว้นะ เผื่อในอนาคตเนี่ยมันแพงกว่าเจ้าโบมาซ่อมเนี่ย ผมบอกเลยว่าคุณมีผลนี้คุณสามารถทำผลใหญ่ได้แล้วคุณก็จะมีตังค์อย่างร่ำรวย โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนก็คลิปหน้าใครอยากให้ผมทำอะไรก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะว่าคลิปหน้าจะให้ผมทำคลิปอะไรสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะทุกคน สวัสดีครับ